โมนิก้า เธอเป็นคนแรกที่จะหมุนวงล้อ ไม่จริง ฉันไม่อยากได้กระบองเพชร แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันไม่ปฏิเสธวิปครีมแน่ๆ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอได้กระบองเพชร เธอไม่มีดวงเลย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่โชคดีเอง และเธอต้องดีใจกับฉันด้วย มาดูกัน ฉันบอกเธอแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะตอนที่มีหลายอันแบบนี้ ฉันอยากเรียกว่ามันออกมาจากกล่อง แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ
Awesome!
ตอนนี้ฉันก็มีเค้กที่สดใสเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย และยังไม่หมดนะ และฉันสามารถทำรูปหัวใจหมากฝรั่งที่เหลือด้วย และมันทำให้เค้กของฉันสวยขึ้นไปอีก อืม สวยงาม โมนิก้าเธอคิดว่าไง ฉันว่ามันน่ารักมากเลย ถึงเวลาลองแล้ว อืม นี่มันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันอยากลองกินเค้กแบบนี้มานานแล้ว อย่างน้อยฉันก็ขอหัวใจได้ไหม ไม่ นั่นของฉัน ฉันจะกินเอง เธออยากเห็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอไหม
What's the matter with you?
เธอไม่ยอมแบ่งฉัน ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกโป่งของเธอหรอก เอานี่ไป เธอกล้าได้ยังไง มันเหนียวเต็มหน้าฉันไปหมดเลย หยุดหัวเราะนะ เธอเริ่มกินกระบองเพชรของเธอได้แล้ว ฉันจะกินได้ยังไง กระบองเพชรมันมีหนามเต็มไปหมดเลย ฮะ นึกออกแล้ว ถ้าเอาหนามมันออก กระบองเพชรน่าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่ที่ตัดเล็บน่าจะไม่ใช่เครื่องมือที่เหมาะสม และนี่ก็ใหญ่เกินไป ฉันว่านี่แหละเหมาะเลยที่จะตัดหนาม น่าเบื่อจัง พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ขุดอย่างเดียว ขุดกระบองเพชรลงหน้าเค้กของฉันเลย น่ารักมากเลย เอาล่ะ มันดูดีมาก น่ากินมากเลย เลิกคุยสักที ถึงเวลากินแล้ว หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนหน้าตานะ โอ้ไม่นะ มันเหมือนกำลังกินเค้กรสชาติใบไม้เลย
Okay.
น่าขยะแขยง กินให้อร่อยนะ ฉันอยากหมุนวงล้อเป็นคนแรก นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันเกลียดหอยแมลงภู่ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เพราะว่าฉันโชคดียังไงล่ะ และฉันได้ครีม และฉันจะบีบมันลงเค้กเดี๋ยวนี้ จะทำให้เค้กอร่อยยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขย่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินได้
Uh-oh! What?
ฮะซานตาคลอสมาทำอะไรที่นี่นี่ยังไม่คริสต์มาสสักหน่อย ตลกมากเธออิจฉาฉันละสิเพราะฉันมีเค้กทั้งก้อนที่ราดด้วยวิปครีมหวาน
Awesome!
ๆอ๋ออร่อยจัง
Yeah!
แน่นอนไปฉันก็คงไม่ปฏิเสธ มีเค้กรอเธออยู่เหมือนกันนะแต่เป็นเค้กหน้าหอยแมลงภู่น่ะ
Okay.
นี่มันน่าขยะแขยงมาก
Hey!
อ่าแถมยังแข็งด้วย อ่ามันทำฟันฉันหลุดเลย หลังจากนี้ฉันจะไม่แตะพวกมันอีกเลย ก็เธอไม่รู้จักวิธีกินมันต่างหาก มีใครกินเปลือกกันบ้าง สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ดูสิมันน่ากินขนาดไหน
Really?
และนี่คือสิ่งที่เธอต้องเอาไว้ไว้บนเค้ก
You!
เหม็นสุดๆ ฉันเรียกกินมันจริงๆเหรอ แน่นอน
You gross!
ถ้าเธอว่าอย่างนั้น แต่ทำไมเราต้องทำลายเค้กอร่อยๆแบบนี้ด้วย แค่ดูฉันก็รู้สึกจะอ้วกแล้ว
Gross!
และตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย ว้าว ซูซี่ ฉันได้ไข่มุกเบิดเป็นล่ำเลย ซูซี่ถอยไปนะ ฉันไม่คนแกะหอย ฉันต้องไม่ให้มันสิ เอาคืนมานะ เอามาให้ฉัน และไข่มุกเป็นของฉัน เอาไม่นะ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้ว ฉันต้องหามันให้เจอก่อน
Oh.
ทำไมเป็นเธอล่ะ ฉันจะหามัน มันเป็นของฉัน ไม่ ไม่มีเลย หาไม่เจอเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ที่เราทั้งเลอะเค้กและก็หอย ครั้งนี้เป็นตาฉันที่จะหมุนวนล้อก่อน เออใช่ ฉันฝันถึงมันตลอด อ๋อ ฉันได้ marshmallow stick พวกมันจะทำให้เค้กของฉันรสชาติดีสุดๆไปเลย
Bingo!
และมันก็ยังเป็นผมเปียที่เท่ได้อีกด้วย ไม่เห็นเท่เลย มาดูกันว่าฉันได้อะไร ชัดเลยว่าวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน ครั้งนี้ฉันได้กล่องบะหมี่สำเร็จรูป ใช่ และเธอต้องเอามันไปตกแต่งหน้าเค้ก เธอรออะไรอยู่ล่ะ
Okay. Okay.
ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ฉันไม่เคยจับคู่อาหารแปลกขนาดนี้มาก่อนเลย
Oh no!
ใช่ น่าสะอิดสะเอียนมาก เสียงระคายแก้วหูมาก เราต้องรีบอุดหูกันแล้ว ปิ๊งไอเดีย
Bingo!
ถ้าเราใส่น้ำร้อนลงไปล่ะ เส้นก็จะนิ่มขึ้นแถมกินง่ายขึ้นด้วย สวยงาม ตอนนี้ฉันก็มีมื้อกลางวันดีๆแล้ว ฉันชอบมันนะ
P U.
งั้นในขณะที่โมนิก้ากำลังเพลิดเพลินกับเส้น ฉันจะตกแต่งเค้กของฉันด้วยมัชเมลโล่
Awesome!
อย่างนี้เลย สวยงามมาก
Could you please?
โมนิก้าอย่าแม้แต่จะฝัน เธอบอกว่าเธอกำลังกินมื้อกลางวันนี้ งั้นก็ไปกินสิ และฉันจะสนุกไปกับมัน ฉันว่าซูซี่คงไม่โกรธถ้าฉันยืมสักอัน อย่าตะกะสิ นี่ เอาคืนฉันมานะอ้าเธอทำอะไรลงไป ฉันเกือบหน้าฟาดพื้นแน่ แต่ก็มันเป็นมันที่อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย เอาละค้อนกระดาษกรรไกรใครจะได้หมุนก่อน เย้ ฉันชนะ ไม่จริง พริก โมนิก้าเธอเอาโชคร้ายมาติดฉัน แย่จริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีในรอบนี้
Oh, really?
ฉันดีใจจัง ในที่สุด ฉันก็ได้กินเค้กที่ได้ไม่ต้องฝืนแล้ว
Oh no! P U.
ฉันอยากตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาพวกนี้เร็วๆแล้ว
No, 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 please!
ใช่ เราต้องเอาพวกมันทั้งหมดมาไว้บนเค้ก โอ้สวยจัง
Awesome!
โอ้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันกำลังจะกินอะไรดีๆแล้ว ไม่ซูซี่ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ฉันจะกินมันคนเดียว
Awesome!
โอ้มันดูอร่อยมาก อร่อยสุดๆ โมนิก้าเธอคิดว่าเธอจะขัดขวางฉันได้เหรอ
No.
อืมยายจอมตะกะ ฉันรออะไรแบบนี้มานานแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินเค้กอย่างมีความสุข จะหมดแล้ว และเยลลี่ลูกตาชิ้นสุดท้าย ฉันจะกินแบบไม่ธรรมดา อ่ะ มันไม่ได้ผล แต่ฉันทำได้ มันอร่อยมากเลย ขี้ขโมย ถึงเวลาที่เธอต้องกินพริกของเธอแล้ว เอาไม่นะ แค่ดูฉันก็กลัวแล้ว หวังว่ามันจะไม่เผาเครื่องในของฉันไปนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวฉันช่วย เร็วเข้า รีบตัดเค้กปีศาจของเธอได้แล้ว ก็ เป็นไงเป็นกัน อ้าวฉันกัดไปแค่คำเดียวแต่ฉันเริ่มรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเลย นั่นยังไม่พอนะ เธอต้องกินให้หมด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ โอ้ไม่นะ ไฟเยอะเกินไปแล้ว ถึงเวลาช่วยซูซี่แล้ว โอ้เขายังชั่ว ขอบคุณนะโมนิก้า อะเธออยากกินเฟรนช์ฟราย สบายมาก ย่าทำได้ทุกอย่าง ฉันรู้วิธีทำ น่าจะต้องใส่น้ำมัน และฉันจะใส่เยอะๆ มันจะได้เร็วขึ้นและอร่อยขึ้น และเพื่อให้แน่ใจว่าจะทอดออกมาได้สวยงาม ฉันจะใส่น้ำมันให้เต็มกระทะ จากนั้นก็เปิดเตา และมาเริ่มกัน ฉันจะใส่มันฝรั่งทั้งแพ็คเลย เพราะว่าไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับเฟรนช์ฟราย หลานรัก เธอกำลังทำอะไรนะโอ๊ย มันกำลังไหม้ เราต้องช่วยกันดับไฟ เอาไม่นะ ไม่ มันออกมาไม่เห็นเหมือนใน YouTube เลย หลานเกือบจะทำไฟไหม้ทั้งครัวเลย และพวกเราด้วย มาเรียนจากย่าดีกว่า งั้นย่าจะแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เปิดเตา จากนั้นก็ใส่มันฝรั่งลงไป และมันจะออกมาสวยงาม และย่าจะตักออกมาใส่บนจาน
What?
โอ้ออกมาดูดีจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อหลานสาวของฉัน ที่เหลือก็แค่ใส่ซอสมะเขือเทศ เฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุด หลานสาวของฉันต้องชอบแน่ๆ ในจานนี้มีแคลอรี่เท่าไหร่กันนะ ฉันแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง เราต้องสับน้ำมันออก จากนั้นก็ห่อด้วยเบคอน ทำเป็นแบบนี้แล้วก็โรล แบบนี้เลย จากนั้นก็เพิ่มแยมแคนเบอรี่ gluten free จากดูเออร์แบบนี้ แล้วก็แต่งหน้าด้วยโรสแมรี่ ผลงานชิ้นเยี่ยมพร้อมแล้ว
Bingo!
ฉันมีอะไรที่ดีกว่านั้น มาร์ชเมลโล่กล้วย มันมีหน้าตาคล้ายๆกับเฟรนช์ฟราย และถ้าเพิ่มน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ของเฮอร์ชี่ลงไป มันจะออกมาดูเหมือนซอสมะเขือเทศ แต่รสชาติมันหวานอร่อยมาก นี่แหละสิ่งที่น้องสาวของฉันต้องการ
Oh.
ในที่สุดทุกจานก็พร้อมแล้ว และสาวน้อยก็พร้อมเช่นกัน จานของคุณย่าดึงดูดใจของเธอได้เป็นจานแรก คลาสสิกเฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศมันดูน่าอร่อยมาก สาวน้อยชอบใจสุดๆ สงสัยจังว่าเธอจะชอบจานที่ไม่ธรรมดานี้ไหม เชฟใช้วัตถุดิบพิเศษในจาน แต่ดูเหมือนจะไม่ถูกใจนะ และนั่นก็เป็นของขวัญจากพี่สาว มันดูเหมือนมันฝรั่งกับซอสมะเขือเทศ แต่นี่ ใช่ มันคือมาร์ชเมลโล่หวานๆและซอสสตรอเบอรี่ จุ่มและกิน และตอนนี้ก็เหลือแค่เลือกผู้ชนะ และจานที่ชนะก็คือของคุณย่า เย้ฉันชนะ โอ้ยคอเคล็ด และตอนนี้สาวน้อยอยากได้อะไรอีกล่ะ โอ้เธออยากกินซูชิ มันคืออะไรนะ ย่าไม่รู้วิธีทำมันหรอก ทำให้ย่าดูหน่อยสิ ก่อนอื่นต้องต้มข้าวด้วยวิธีพิเศษ ย่าจะลองดู ย่ารู้วิธีหุงข้าว เออซูชิกับสาหร่ายเยยๆฉันขอทำของหวานแบบเดิมดีกว่า หรือทั้งหวานและทั้งเปรี้ยว มาทำก้อนที่หวานและเปรี้ยวกัน ใช้วิปครีมแผ่นซอส จากนั้นก็ห่อด้วยเยลลี่ลูกตาลและเยลลี่แผ่น มันออกมาทั้งใหญ่ทั้งมีสีสันสดใส พวกเธอเคยเห็นซูชิแบบนี้ไหม นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ต้องเอาสาหร่ายโนริออกมา และตัดครึ่ง มันแห้งมากและก็แตกด้วย เธอตัดได้ยังไง เพราะว่าฉันคือมือโปรยังไงล่ะคุณย่า ฉันจะหั่นปลาให้เป็นสไลด์ที่สวยงาม ใส่ข้าวลงไปบนที่ม้วน ใส่สาหร่าย แล้วก็ม้วนแบบนี้ แต่งหน้าด้วยปลา ตัดเป็นชิ้นๆ และเรียบร้อย เป็นคลาสสิกฟิลาเดลเฟียโรลกินกับขิงและวาซาบิ ย่าทำแบบนั้นไม่ได้ มันออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
Bingo!
แต่ย่ามีความคิดดีๆแล้ว ย่าจะหั่นแตงกวาเป็นชิ้นๆ เอาไส้ออกและใส่ข้าวเข้าไปแบบนี้ เยี่ยม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สาวน้อยจะลอง มาเริ่มด้วยจานนี้ ซูชิจากเชฟสวยงามมากและรสชาติก็อร่อยเวอร์ นี่เป็นซูชิที่ใหญ่และสีสันสวยงามมาก และยังอร่อยสุดๆ อร่อยมากจนเธอเลือกให้จานนี้เป็นผู้ชนะไปเลย ครั้งนี้จานหวานๆจากพี่สาวอร่อยแซงหน้าทุกคนไปเลย โอ้หลานยังไม่ทานของฉันเลย นี่คุณย่าตื่นค่ะ หลานสาวอยากกินอะไรอร่อยๆอีกแล้ว เธออยากได้น้ำช็อกโกแลตเป็นของหวาน นี่คือของโปรดฉันเลย ก่อนอื่นเราต้องการน้ำแข็ง จากนั้นก็เทซอสช็อกโกแลตลงไปในแก้ว และฉันจะทำครีมนมด้วยเครื่องปั่น มันจะออกมานุ่มนิ่มแบบนี้เลย โอ้เอิมโทษทีค่ะคุณย่า แต่ย่านั่งใกล้เกินไปนะ ซองอะไรอยู่ในมือคุณย่าน่ะ ดูเหมือนจะเป็นกาแฟ three in one หรือเปล่า นี่ย่ากำลังจะทำให้หลานกินจริงๆเหรอ ใช่ แต่ดูเหมือนย่าจะชอบเองมากกว่า ตอนนี้ก็เพิ่มวิปครีม ฉันทำน้ำแบบนี้ให้ตัวเองบ่อยๆเลย และก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วย จากนั้นก็โรยผงโอริโอ ใส่คุกกี้ น้ำหวานแบบนี้ควรดื่มด้วยหลอด เสร็จแล้วเป็นช็อกโกแลตมิลค์เชคที่สมบูรณ์แบบ ใครเขาทำแบบนั้นกัน สยองสุดๆเลย ฉันเคยทำกาแฟหวานๆหลายครั้งแล้ว ฉันต้องการเมล็ดกาแฟสดๆ ตวงให้เป๊ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องทำกาแฟ มันจะออกมาเยี่ยมสุดๆ เทลงไปในแก้ว แล้วก็มาเพิ่มครีมนมกัน ฉันจะทำให้ไม่เลอะเทอะแน่นอน เพราะฉันคือมือโปร และนี่ก็คือกาแฟหน้าหิมะ เยี่ยม
Oh my.
ถึงเวลาลองเครื่องดื่มกันแล้ว มือของเธอเอื้อมไปที่แก้วที่สวยที่สุดก่อน และเป็นน้ำหวานที่อร่อยมาก แถมยังมีคุกกี้อร่อยๆอีกด้วย อร่อยสุดๆไปเลย แต่จะพูดยังไงดีกับกาแฟแก้วนี้ ย่า อยากจะวางยาพิษหลานสาวตัวเองเหรอ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะดื่มมัน
Oh.
กาแฟจากเชฟ มีกลิ่นหอมมาก แต่รสชาติก็ไม่ได้พิเศษอะไร สาวน้อยเลือกเครื่องดื่มที่สวยที่สุด ใช่แล้ว ทำได้ดีมากเลยพี่สาว เธอชนะอีกแล้ว จานต่อไปของทุกคน ขอเสียงหน่อย ก็คือวัฟเฟิล
What?
นั่นคืออะไรนะ และหนูก็รู้วิธีทำ ตอกไข่ และเพิ่มน้ำตาล ยิ่งใส่เยอะวัฟเฟิลก็ยิ่งอร่อย แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน
What?
โอ้ยตีแป้งจนเหนื่อยเลย น่าจะพอแล้วล่ะ จากนั้นก็เพิ่มแป้ง แต่ต้องใส่เยอะแค่ไหนกันนะ โอ้เออย่าคะหนูขอโทษ หนูทำย่าเลยอีกแล้ว ยิ่งแป้งเยอะ ก็ยิ่งได้วัฟเฟิลหลายชิ้น เออ บางทีไม่ต้องใช้แป้งเยอะขนาดนั้นก็ได้ ฉันจะเอาที่ส่วนเกินออก ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ แต่หลานต้องชอบวัฟเฟิลสูตรเก่าแก่ของย่าแน่นอน แป้งโดยออกมาสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ฉันก็เอาแป้งใส่เครื่องทำวัฟเฟิลได้ ย่าก็ทำเกือบเสร็จแล้วเหมือนกัน มันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลที่แสนอร่อย พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย เราต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพนะ เราไม่ต้องการน้ำตาลหรอก ใช้บวบดีกว่า เยี่ยม ตอนนี้เราก็ตอกไข่ลงไป ใส่แป้ง แล้วตีแป้งให้เข้ากัน อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องปั่น ดูน่าสยองสุดๆ งั้นก็มาปิ้งวัฟเฟิลสุด healthy ของเรากันเลย พวกเขาเกือบจะเสร็จแล้ว
Yummy.
เยี่ยม ฉันจะใส่ลงในจาน ตกแต่งด้วยวิปครีม สตรอเบอรี่และเบอร์รี่ ฉันชอบหน้าตาของมันสุดๆเลย และย่าจะใช้เมเปิลไซรัป เทลงไปให้ทั่ว
Oh my god.
และเนยหนึ่งก้อน อืม สวยงาม
My.
อ๋อวัฟเฟิลของฉันสุกพอดี สีเขียวเป็นสีของสุขภาพ แต่ยังสวยไม่พอ ฉันต้องตกแต่งด้วยสีเขียวเพิ่มลงไปนิดหน่อย น่ากินสุดๆ เอ่อเธอกลับมาลดความอ้วนอีกแล้วเหรอ กินสิหลานรัก วาฟเฟิลจานนี้หน้าตาเหมือนที่เธอต้องการเลย แต่นี่มันมีอะไรอยู่ข้างใน อีเปลือกไข่ เธอต้องระวังเรื่องนี้ตอนทำอาหารนะ และสีเขียวนี่มันคืออะไรกัน ย่าโรยหน้าอีกแล้ว แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ชิ้นเล็กๆ อืม กลิ่นมันหอมดีนะ แต่รสชาติชวนอ้วกสุดๆ แล้ววัฟเฟิลจานนี้ล่ะ ว้าว ดูเหมือนสาวน้อยจะชอบจานนี้ และจานที่ชนะก็เป็นของคุณย่า เย้ ของย่า ย่าทำได้แล้ว ขอตัวหน่อยฮะ เยี่ยมเลย แต่นี่คืออะไร ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องนะ โอ้ไม่นะ ฉันทิ้งกระต่ายตัวนี้ของฉันไม่ได้ นึกออกแล้ว ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้หมวกนี่แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ไอเดียของฉันมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฝากหมาของเธอไว้กับฉัน เขาจะรอเธออยู่ที่นี่นะ คนต่อไป นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเลยนะ เรียบร้อย นั้นฉันจะเช็คก่อนว่าเธอมีสัตว์มาด้วยไหม ไม่มีใครหลอกเครื่องสแกนนี้ได้ มาดูกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายงั้นเหรอ ห้ามขึ้นเครื่องนะ เห็นไหม อย่าเอามันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีความสุขที่นี่ ตอนนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เศร้าจังเลย ฉันจะร้องไห้แล้ว ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สวัสดี มีอะไรอยู่ใต้หมวกของนายไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าฉันไล่เวทมนต์นิดหน่อย พาสปอร์ตและก็ตั๋วจะปรากฏขึ้นมา โอ้ว้าว นายทำได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรงั้นก็เข้ามาเลย ขอบคุณฮะ ฉันชอบมายากลมากเลย ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ ดูลึกลับจังเลยอะ เอ้ยไงสวัสดี อย่าซ่อนเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ แล้วมันคืออะไรอะ ดูเหมือนว่าเธอลืมเพื่อนของเธอไว้ทางเข้านะ รอแป๊บหนึ่งนะแทนแทน ไม่จริงนะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ
Okay.
ด้วยความยินดี ตั๋วของคุณขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนดิ สวัสดีค่ะ ฉันมี flight นะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าหนูนะนี่ไง หนูน้อย อะไรนะทำไมเด็กหน้าเหมือนหมาเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอโทษค่ะ เธอจะไม่ได้บิน ก็คงต้องตามนั้นแหละ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันจะเก็บของเล่นไว้เองแล้วกัน นี่ตั๋วค่ะ งั้นก็มาดูกันเรียบร้อย ไปได้แล้วไม่มีสัตว์ใช่ไหม งั้นก็เข้าไปได้ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีหนูตะเภาอยู่ในกระเป๋าเป้นะ นั่นไม่ได้นะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเด็ดขาด เธอไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เหรอ ออกไปจากแถวได้แล้ว โอ๊ยเซ็งจังเลย ไม่อนุญาตสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ แต่ฉันมีกบด้วยอะแล้วถ้าฉันซ่อนมันไว้ในหนังสือแบบนี้ล่ะ เป็นความคิดที่ดีเลย ดีนะฉันพกคัตเตอร์มาด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะทำที่อยู่ให้เพื่อนตัวน้อยของฉัน เราจะได้บินไปด้วยกัน แบบนี้ล่ะ นี่ระวังด้วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะไงเจ้ากบน้อย เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ นั่งอยู่ในนี้เงียบๆนะ ห้ามขยับ สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของฉัน โอเค เรียบร้อย แต่ทุกคนต้องถูกเช็คนะ โอ้ใช่ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย เธอขึ้นเครื่องได้แล้ว เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ๊ย ไม่มีใครเห็นนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เจ๋งเลย ไอเดียของฉันได้ผล โอ้เครื่องกำลังขึ้นแล้ว แน่นอน
Awesome!
และกบของฉันด้วย ออกมาได้แล้วเพื่อนรัก ดีมากเลย มีกบอยู่บนเครื่อง อะไรกันเนี่ย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ตั๋วค่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนรัก เรียบร้อย เธอเอานกแก้วมาด้วยเหรอ มันไปกับเธอไม่ได้นะ มันต้องอยู่กับฉันจนกว่าเธอจะกลับมานะ ได้ไงอะเซ็งสุดๆเลย ไหนได้ยินไหม ห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้นนะ แล้วกิ้งก่าของเราล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว อะไรอะออกตามนั้น เรียบร้อยมีอะไรอีกไหมฮะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ แน่นอน เดินทางปลอดภัย ฉันซ่อนน้องไว้ใต้ผ้าห่มแล้ว ไม่มีใครเห็นแน่นอน เจ๋ง สวัสดี เขาตกบันไดนะเขาก็เลยไม่สามารถเดินได้ โอ้เสียใจด้วยนะ แต่ก่อนอื่นฉันขอตั๋วพวกเธอได้ไหม ได้เลยแน่นอนฉันลืมไปเลย เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอ้ย อะไรกันเนี่ยจั๊กจี้จังเลยอะ กิ้งก่ากำลังเดินบนตัวฉัน ฉันกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ใจเย็นๆนะเขากำลังดูอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนอะเปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ พวกเธอมีกิ้งก่ามาด้วย มันไปกับพวกเธอไม่ได้นะ
Okay.
ใช่รู้แล้ว งั้นไปก่อนนะ ไหนบอกว่าเขาเดินไม่ได้ยังไงล่ะ
Ciao.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินได้แล้ว นี่หลอกกันเหรอ พวกหลอกลวง เดี๋ยวเรามีกฎห้ามสัตว์เลี้ยง ให้ตายเถอะ ฉันยังเอาชินชิล่าไปด้วยนี่ ฝากมันไว้ที่นี่ มันบินไปด้วยไม่ได้นะ ทำไมทุกคนชอบฝ่าฝืนกฎกันนะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ฉันจะทำยังไงกันดี ฉันไม่อยากบินด้วยไม่มีเพื่อนรักของฉันนี่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ถอดเสื้อกั๊กตกปลาออก แล้วฉันจะงอหมวกปานามา และทำสายจูงจากคันเบ็ด จากนั้นจะใส่แว่นสำหรับคนตาบอดด้วย และสิ่งที่สำคัญฉันจะแก้ไขรูปภาพในพาสปอร์ตของฉันให้เนียนที่สุด เรียบร้อย และนี่คือสาวตาบอดและก็สุนัขนำทางของเธอ ฉันคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉม เครื่องบินของฉันอยู่ไหนนะ โอ้เดี๋ยวก่อน ไปไหน โอ้ เธอตาบอดเหรอ แล้วเธอมีตั๋วไหม แน่นอนรับไปสิ เนอะเอามาดูก่อนนะ อ๋อดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณนะเรียบร้อย เข้ามาได้เลย เอาไม่นะ หยุดนะ ได้ไงอะเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ เออหยุดนะ ฉันพูดกับเธอนะ ทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พอเลย หลอกกันอีกแล้วเหรอ ออกไปจากสนามบินเดี๋ยวนี้เลย โอ้ก็ได้ นี่ฮะ งั้นฉันขอเช็คตัวจริงก่อนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันใช่เลย สวยจัง นี่แหละสาวในฝันของฉัน โอ้โห ใช่เลย สวัสดี สวัสดีฮะ ขอฉันเข้าไปได้ไหมโอ้แน่นอน ไม่มีปัญหา ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ว้าว ในที่สุดฉันก็อยู่บนเครื่องแล้ว โว้อะไรกันเนี่ย อะไร ช่างเถอะ ฉันอยู่บนเครื่องแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของฉันออกมาได้แล้ว โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย แฮมสเตอร์เหรอ โอ้ คนหลอกลวง ฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอได้มาบินกับฉันนะ เดินทางในสวัสดิภาพฮะ ฉันมาสายหรือเปล่า นี่ตั๋วของฉัน ไม่ยังไม่สาย เอกสารเรียบร้อยดี เออ แล้วเธอมีอะไรมาด้วยนะ ฉันเกรงว่าลูกแมวจะบินด้วยไม่ได้นะ เรามีกฎนะรู้ไหม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน เซ็งจังเลย ฉันรู้แล้ว ขอดูหน้านายชัดๆหน่อยสิ สูงขึ้น มองลง เธอกำลังทำอะไรนะ นายดูหล่อมากเลย ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้มะ ฉันกำลังหาในแบบนะ ฉันเหรอ แน่นอนนั้นขอปรับเนคไทหน่อยนะ ฉันพร้อมแล้ว สุดยอด สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย โอ้ย แสงแฟลชแสบตาจังเลยอะใช่ ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว ฉันซ่อนลูกแมวไว้ในกระเป๋ากล้องเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้บินไปด้วยกันแล้วล่ะเจ้าแมวน้อย
Awesome!
ใช่เลย อันนี้ให้คุณงั้นก็ไปก่อนนะ แล้วเจอกัน เร็วเข้าเรากำลังจะบินแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้ว เธออยู่ในนั้นใช่ไหมะแมวน้อย ฉันมีความสุขจังเลย เห็นมะ ดูสิเรากำลังจะบินกันแล้ว ในที่สุดฉันก็กลับมามองเห็นแล้ว อะไรอะแล้วลูกแมวอยู่ไหนเนี่ย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเธอหยุดนะ โอ้ช่างเถอะ เดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะ